ฮัลโหลสบายดีทุกคนเมื่อนี้แม่บ้านจะมาบอกสูตรวิธีเห็ดม่ม่มสิ้นงัวกินเองเพราะว่าเขาไปซื้อกินบางที่มันก็หายากเนาะหาซื้อกินยากเขาไปเบิ่งเครื่องปรุงแต่ละขั้นตอนว่ามันมีอย่างแดไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะส่วนประกอบหลักๆก,ก็จะมีสิ้นงัวอย่างดีหนึ่งกิโลแล้วก็จะมีตับตับงัวครึ่งกิโล แล้วก็จะมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวหนึ่งค่ะนะประมาณ200กรัมกระเทียมร้อยห้าสิบหัวสิงไคร้อยห้าสิบกรัมหัวคาก็ะร้อยห้าสิบกรัมข้าวคั่วสองร้อยกรัมเกลือสองบวงเป็นนัวหนึ่งบวงขาดโบได้ก็คือหมักแคนสูตรนี้แม่บ้านจะใส่หมักแคนกอนอื่นเขาจะเอาเครื่องทั้งหมดนี่ไปบดซะก่อนเขาก็เอาหัวสิงไคเอาหัวคาเอากระเทียมนี่มาบด สูตรม,มัมสูตรนี้จะเป็นสูตรของเท่ายาแม่บ้านเพื่อนเป็นไทยมังม่งคุนมั่งคุนเคยก็ดมไซนะเพื่อนเห็ดกินตลอดแล้วเพื่อนก็บ,บอกสูตรให้แม่บ้านแต่ว่าตอนนี้เพื่อนเสียไปแล้วเนาะก็แม่บ้านก็นเลยเอาสูตรนี้มาแจกพี่แจกน้องวางว่าพอบ้านแม่บ้านจะเอาจะนําสูตรนี้ไปเห็ดกินเขาก็บดอ่าผักเทียมกระเทียมนี่แหละบดให้มันละเอียดขั้นตอนต่อมาเขาก็จะมาบดในส่วนของซีนและกระตับ จะจะบดหรือว่าจะซับออกก็ได้เด้อแล้วแต่ความสะดวกว่าเขามีแบบใดกับเหตุแบบนั้นละเนาะเขาก็จะมาบดจะมาบดซิน้นหลังจากนั้นต่อมาเขาก็จะมาจะมาบดในส่วนของตับ ผู้ล้างค้นรือว่าบางสูตรเพิ่นก็นจะใส่แม่มแม,ม่หรือว่าใส่เลือดน้ำแต่ว่าสูตรแม่บ้านนี่จะเป็นสูตรของเท่ายาแม่บ้านคือว่าและเพิ่นจะใส่แตะตับกับสิ้นเท่านั้นเพราะว่าแม่มมันจะเห็ดข้าวได้มันจะเฮ็ดใข้าวได้เท่ากับปั่นละเอียดแบบนี้หลังจากนั้นเท่าก็จะมาผสมกันผสมเข้ากันแล้วเท่าก็จะมาปุ่งเครื่องเพิ่นรายละเอียดแม่บ้านจะเขียนไว้ทั้งคลิปคือเก่าด้อพี่น้อง ได้เขาก็เอาเข้าวเหนียวใส่บ่าจาเป็นต้องเอาไปล่างด้วข้าวเหนียวนะก็เครื่องปรุงต่งตงตงางๆอะไรเนาะเอาใส่ข้าวคั่วขาดบบได้ก็คือหมักแคนหลังจากนั้นเขาก็จะมานวดเข้ากันให้ละเอียดดีจะใส่เวลานวดประมาณ5นาทีถ้ารู้สึกว่ามันแข็งเกินไปเขาสามารถเอาน้ำใส่น้อยนึงได้เด้อ แล้วต่อมาแม่บ้านจะมาแบ่งส่วนส่วนหนึ่งที่ว่าเขาเอา,เอาไว้เห็ดอ่าไว้กินมั่มธรรมดาฮะนะมัมดิบว่าสั้นๆแล้วส่วนหนึ่งก็จะเอาไปอันเดี๋ยวจะมาเห็ดเป็นอันมัามตอนแม่บ้านก็ใส่อ่าฝาน้ำเนี่นะตุกกินน้ำานี่นะจะมาเจาะแบบนี้ใส่ก็ใส่ธรรมดาที่ว่าันขายอยู่ตลาดนั่นแหละเดี๋ยแม่บ้านเอามาเจาะแบบนี้หรือว่าเขาจะใส่ขั้นท้าเขาเห็ดหลายเขายัดจักก็ได้เด้อ แล้วเขาก็จะมายัดใส่มันก็นจะมีหลายขั้นตอนหน,หนิดนึงแต่ถ้าพองว่าออกมาแทบพี่น้องเอย้ยเดี๋ยวเขาจะมายัดแบบนี้ปริมาณคัน้าเขาเห็นหลายโลเขาก็บวกลบคูณหารเข้าไปอะไรหลังจากนั้นเขาก็จะมาไล่ลมผลออกด้วยการที่ว่าเขาฮีดแบบนี้นะแล้วเขาก็จะมามัดเป็นต้นน้อยต้นใหญ่แล้วแต่ความมักเนาะ จะหมันแบบนี้ใส่เสื้อหมันแบบนี้แล้วก็จะเอามาตากแดดประมาณสามมือ้อคือว่าและบ้านแม่บ้านมันเอาหนาวหนึ่งจะบุคอยมีแดดปันใดขั้นไทยยู่เมืองลาวกับประมาณสองมื้อก็จะได้กินเมืองลาวเมืองไทยอันนี้ก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้ประมาณสามมือ้อลังจากที่สามมือ้อพานไปมั่มแม่บ้านก็ถือว่าแห้งดีพี่น้องเอ้ยเขาสามารถเก็บไว้กินดนได้เป็นเป็นเดือนเป็นหลายๆเดือนได้ว่าส,สั้นๆ มันก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านผู้ทาผู้แก,เก่เพิ่นเฮิดมาแต่ใดแต่ใดเนะได้หน้าตาก็จะประมาณนี้แล้วอันนี้จะเป็นในส่วนของมัมดีพะนะต่อไปเขาจะไปปุ่งกันว่ามันมีเครื่องอย่างใดเขาจะจะมาปุงหน้าตาจะประมาณนี้ก่อนอื่นเฮาก็มาไข่ออกมันจะส่งพอดีได้สามมือหรือเขาจะไห้เป็นทิศกัมันก็ะแหงดีเนาะ แม่บ้านจะใส่น้ำห้อนเด้อประมาณครึ่งจอกเนี่นะเขาจะเอาน้ำห้อนใส่แล้วกับหัวคาหนึ่งถ้วยน้อยหัวสิงขัยหนึ่งถ้วยน้อยหมักเพชตามความักกันแล้วเนาะมักน่อยมักหลายแล้วก็จะมีข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วเพิ่มอีกแล้วอันนี้จะเป็นะมะเขือขั้นา้านี้หมักเขือเหลืองใส่กระแหงดีมะเขือแก่ฮ่ะนะหลังจากนั้นเท่ากับมาคนรา,ายละเอียดปรุงตามคัาวมัก จางเพชรจางเกลืออ,อย่างกระเติมใส่ได้ส่วนหมักแคนหั่นถับพี่น้องบ่มีบะใส่ก็ได้เดอ้อได้หน้าตาเพิ่อนออกมาแซ่บแซบ,แซบหอมขวัขวหรือว่าจะใส่หมักขี้หูดใบขี้หูดก็ได้อันนี้แม่บ้านจะมาปิ้งให้พี่น้องเบงจะใส่เต่าเต่าปิ้งแอร์ไฟนี่นะปิ้งกับประมาณสิบนาทีนี่แหละกับบะหอดสุกเรียบร้อยหอมคั่หอมแน่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่อมันจะมันจะแข็นพอดีฮะนะแล้วก็จะแบบนี้หน้าตาหอมคาก,กินกับ,ข,บข้าวเหนียวแ่บคักพี่น้องลองเอาสูตรของแม่บ้านนี่ไปเฮ็ดกินนบิ่งเดอ้อกระหับห้องว่าแทบเฮ็ดกินแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยสูตรมั่มซิ้นงัวของแม่บ้านหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันแร์เก็บไว้เฮ็ดกินยามฮามีโอกาสนะพี่น้องไปก่อนเดอ้อ